ยินดีกับบอสเย่ที่ยอดขายสินค้าทะลุพันล้าน
ที่หนึ่งบนชาร์ตขายของออนไลน์
มา ชน
ฉันดื่ม พี่ฉิงพี่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรเสี่ยวทิ้ง ฉันไปพักก่อนนะ
พี่ฉิงรีบกลับไปพักเถอะเดือนนี้พี่แทบจะโต้รุ่งทุกวันเลยฉันกลัวพี่จะตายก่อน
ทุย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 ปากเสียหาหนุ่มล่ำๆมาสักสองสามคนใช้กล้ามแปดมัดต่างหมอนรับรองนอนจนตะวันโด่งแน่นอน
พอเลยพี่ใครจะรู้ว่าพี่โสดมาตั้งแต่เกิด
ดูถูกฉันเหรอต้องนอนแน่
เป็นอะไรไปพี่ฉิง
อืม อืม กล้ามแปดมัดสัมผัสนี้ดีจริงๆเสี่ยวทิ้งเด็กดีจริงๆเพิ่มเงินเดือนเลย นะฮะ อืมฮะ ฉันแค่ลูบเล่นเฉยๆไม่ได้จะทำจริง
เย่ฉิง นี่เธอวางยาปลุกกำหนัดฉัน
ยาปลุกกำหนัดอะไรกันคุณพูดอะไรเนี่ย คุณทำอะไรบ้าไปแล้วเหรอ
เย่ฉิง เธออย่ามาเฉยไฉตอนนั้นเธอช่วยฉัน เลยบังคับให้ฉันแต่งงานด้วยแต่เธอมาวางยาปลุกกำหนัดฉันน่าละอายสิ้นดี จะบอกให้นะ ยังไงฉันก็ไม่มีทางแตะต้องเธอ
ฉัน แม่ค้าไลฟ์ขายของออนไลน์อันดับหนึ่งจะแต่งงานกับคุณแถมวางยาคุณอีก
ไลฟ์ขายของ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรถ้าเธออยากทำงานที่ห้างสรรพสินค้า ฉันจัดการให้เธอได้ พอเธอมีงานใหม่ พวกเราก็หย่ากันแล้วก็จบกันไป
นี่มันอะไรกัน เฮ้ย1987 1987ฉันทะลุมิติเหรอ โอ้ ฉัน บิวตี้บล็อกเกอร์อันดับหนึ่งกลับทะลุมิติมาเป็นสาวบ้านนอกตัวดำยุค 80
น้าหวังจดหมายครับ
อ๋อ ขอบใจนะ
ครับ
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย เอาเถอะ ลืมตาขึ้นมาก็ทำงานก็แค่ยุค 80 เอง ฉันแย่ฉิงบุกเบิกเส้นทางของตัวเองได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามี เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
คนขี้เกียจตัวเป็นขนจมูกเหมือนหมาแต่ละวันได้กลิ่นก็เดินมากินกับข้าวบ้านฉันต่อให้เอาให้หมูกินก็ไม่ให้คนตะกะอย่างเธอกินหรอก
ฮะ ฉันแค่จะมายืมกล่องเข็มกับด้ายเองต้องด่าสาดเสียเทเสียขนาดนี้เลยเหรอ
สาเสียเทเสียตั้งแต่ผบ.ซ่งแต่งงานกับตัวหายนะอย่างเธอก็ขโมยไก่บ้านนั้นเข้าบ้านนี้รังแกเด็กในหมู่บ้านไปทั่วหมาเจอหน้ายังหลบทางให้ถุยสวยจริงๆ
เออ ฮะ โอ้ คุยด้วย เอ้ยเฮ้ย ไม่มีชิ้นดี
แต่งงานมา3 เดือนผบ.ส่งอยู่เว้นไม่กลับบ้านสักคืนเมื่อคืนกลับมาครั้งหนึ่งฉันเห็นกับตาว่าโมโหออกไป
ดินโคลนอย่างแม่คนนี้เดิมทีก็ไม่คู่ควรกับผบ.ซ่งฉันว่านะยายตัวขี้เกียจนี่ไม่เกิน3 วันถูกไล่ออกจากหมู่บ้านแน่
ฮะ แม่ตัวดี เย่ฉิงคนนี้ความนิยมสูงทีเดียวแต่ว่าทำไมมีแต่ซาแซงทั้งนั้นเลย ซงฉีเหนียนฉันช่วยคุณคุณต้องแต่งงานกับฉันไม่งั้นฉันจะตายให้ดูถึงตอนนั้นตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยของคุณก็อย่าเป็นเลย
เอาล่ะ
ฮะ
ฉันแต่ง
เฮ้ยได้ผล เฮ้ยอย่ากินเลยทุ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 ยกับข้าวพวกนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมเอามาให้ฉันเอามา และ ทุย เอามาเลยนะ ฮะ หนวกหูใช่ไหมร้องไห้ทำไมคือยังร้องอีกฉันจะฟาดให้ <laughs> โอ้คดีเพียบ <laughs> ดีมากที่แท้เธอเป็นคนแบบนี้เองเหรอ ฉันอยากฟาดเธอสักสองป้าบเลย
ทุกคนอย่าเพิ่งโมโหไปเลย ว่าเย่ฉิงไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า ก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ทุกคน
ให้อีกแล้ว
ผอ.
แล้ว
ไปห้างสรรพสินค้าเป็นบ่อเงินบ่อทองคนอย่างเย่ฉิงทั้งบ้านนอกทั้งแก่แถมยังขี้เกียจตัวเป็นขนเขาก็คู่ควรเข้าที่ดีขนาดนั้นเหรอ่
ใช
นั่นสิเขาน่ะไม่เหมือนเธอทั้งเก่งทั้งสวยแถมเป็นรองผอ.ห้างสรรพสินค้าอีก
นั่นสิเสี่ยวเหลียนกับผบ.ซ่งต่างหากคือกิ่งทองใบหยก ช่างน่าเสียดาย
อ้าวเย่ฉิง เธออย่าเข้าใจผิดนะ ฉันกับฉีเหนียน
อ๋อ
ความจริงก็ไม่มีอะไรล่ะ
ออกขนาดนี้ <laughs> ไปเสี่ยวเหลียนบ้องแบ้วได้อีกนะ
เนี่ย ฉีเหนียน ฉันจัดการให้เย่ฉิงไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า คุณคิดว่าจะตอบแทนฉันยังไงล่ะ
ไว้เรียบร้อยแล้วจะขอบคุณเธอ เย่ฉิงกลับบ้าน
ผบ.ซ่ง คุณฉีกเสื้อฉันจนขาดช่วยฉันยืมกล่องเข็มกับด้ายหน่อยสิฉันต้องใช้
ฉีเหนียนจะไปฉีกเสื้อผ้าเธอได้ยังไง
อ๋อเฮ้ยผบ.ซ่งกำลังวังชาเยอะอยู่บนเตียงก็ไม่รู้จักควบคุม
ฮะ
ก็เลยโอ๊ยไม่อยากจะพูดฉันกลุ้มใจเหมือนกันน่ะ
ฉีเหนียน นี่พวกคุณ
เย่ฉิงอย่าพูดจาเหลวไหลนะ
ผบ.ซ่งตัวเองทำก็รับผิดชอบสิคุณว่ามาสิว่าคุณเป็นคนฉีกเสื้อฉันหรือเปล่า
ฮะ
เอ่อ ฉันเอง
เห็นไหม
พวกเราฟังผิดหรือเปล่า
เชื่อยัง
ใช่ ต้องฟังผิดแน่
เพราะงั้นไง ต้องรบกวนผบ.ซ่งช่วยยืมกล่องเข็มด้ายให้หน่อยนะ
ป้าหวัง รบกวนด้วยครับ
ได้ตามป้ามาสิ
ง่ายเลย นี่ ทำหน้าแบ๊วใส่
เย่ฉิง เลิกเสแสร้งได้แล้ว เธอทั้งดำทั้งขี้เหร่อย่างกับหนูริ่ง ฉีเหนียงจะแตะต้องเธอได้ยังไง นะ
เหม็นปากเธอหมักมาหลายปีแล้วสินะ ถึงเข้าเนื้อขนาดเนี้ย ตอนนี้ไม่มีคนนอกไม่ต้องทำตัวบ้องแบ๊วแล้วใช่ไหม
ถุย คนขี้เหร่มักจะสร้างปัญหา ถ้าไม่ใช่เพราะเธอตามตอแย ฉีเหนียงจะแต่งงานกับหนูดำอย่างเธอได้ยังไง
อ๋อ งี้นี่เอง เฮ้ย โอ้ชุดโอ้จัดเต็มเชียว
ธรรมดา
เอาเถอะนะแต่งตัวเต็มซะขนาดนี้ผู้ชายที่อยากได้ก็ไม่ได้ ฉันหน้าสดยังโดนฉีกเสื้อใครแย่กว่ากัน
เธอหุบปากไปเลยนะ อย่ามาตัดสินฉัน
เธอเกรดไหนกัน ฉันเนี่ยนะตัดสินเธอ นี่เจ๊ค่าสอนแต่งหน้าฉันแพงมากเลยนะ เธอเรียนไม่ไหวหรอก
เธอเนี่ยมันน่านักนะ ปากแข็งจริงๆ เธอเรียกใครว่าเจ๊กัน
ก็เจ๊ไง
เธอน่าจะสอนแต่งหน้า รู้หรือเปล่าว่าอะไรคือการแต่งหน้า
ก็พอรู้บ้าง แต่รับมือกับคนอย่างเธอให้1 ต่อ 10ยังไม่มีปัญหาเลย ว่าแต่เธอรองผอ.ห้างสรรพสินค้าคู่ควรเหรอ
นี่ฉันจะฉีกปากเธอนี่
สีแก้มเธอจืดชืดเกินไปพอดี เดี๋ยวฉันฟาดให้ขึ้นสีให้นะ
หยุดนะ
ชีเนียน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปล่วงเกินพี่แย่ตอนไหน เธอถึงง้างมือจะตอบฉันน่ะ
เย่ฉิงเป็นบ้าอะไร ขอโทษเสี่ยวเหลียนซะ
ฉันยังไม่ได้ตบสักหน่อย ให้ขอโทษอะไรเล่า ไม่ขอหรอก
ยังจะมาเถียงอีก
ชีเนียน ฉันไม่อยากให้คุณทะเลาะกับพี่เย่เพราะฉัน ความก้ำกลืนแค่นี้ฉันทนได้
ดูสิเย่ฉิงเธอทำแบบนี้กับเสี่ยวเหลียนเสี่ยวเหลียนยังคิดจะปกป้องเธอเธอช่วยเอาอย่างเขาได้ไหม
ชีเนียน อย่าโมโหไปเลยนะ พรุ่งนี้เป็นงานรับสมัครของห้างแล้ว ไว้พี่เย่ทำงานที่ห้าง ฉันจะดูแลเขาอย่างดีเลยล่ะ
ได้ ไว้ฉันไปทำงานที่ห้างจะเรียนรู้ศิลปะการแสดงของคุณไปให้มาก ดีไหม
เอาล่ะ เสี่ยวเหลียน วันนี้เธอกลับไปก่อนขอบคุณที่ช่วยเราวันหน้าฉันต้องตอบแทนแน่
ค่ะ ชีเนียน คุณก็อย่าทำให้เย่ฉิงลำบากใจ เพราะยังไงเธอก็เป็นภรรยาพี่
วันนี้ใช่ต่อไปไม่แน่ ต่อไปไม่แน่ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ค่ะ
เย็บผ้าดีกว่า โอ้
เย่ฉิงนี่เป็นหนังสือขอหย่าเธอเซ็นสิ
อืมคิดไม่ถึงว่าจะไวขนาดนี้เซ็นเร็วขนาดนี้เชียว เพราะไม่คนบ้องแบ้วนั่นน่ะเหรอ
เย่ฉิง ฉันกับไปเสี่ยวเหลียนเป็นแค่เพื่อนกัน ตอนนั้นฉันแต่งกับเธอไม่ใช่เพราะชอบพอเธอ ถ้าเธอสงบเสงี่ยมเราก็อยู่อย่างให้เกียรติกันได้ แต่เธอวางยาปลุกกำหนัดฉัน เธอมันต่ำช้าเกินไป วันนี้ไม่ว่ายังไง
เฮ้ย
ก็ต้องหย่ากัน
พอแล้ว เลิกบ่นได้แล้วฉันยินดีหย่าเอาปากกามา
ปากกาอะไร
เซ็นชื่อไม่ต้องใช้ปากกาเหรอ
เธอยอมหย่าเหรอ นี่เขาเป็นอะไร ไม่เอะอะโวยวายรับปากแบบนี้เลย
ผบ.ซ่งคุณเคยบอกคุณไม่ชอบฉันฉันไม่ชอบคุณฝืนอยู่กันไปก็เปล่าประโยชน์แค่หย่าเองก็ดีกับทุกฝ่ายนะเพราะงั้นฉันยอมหย่า
เขา ดูไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อน
ทำไม ฉันใช้ปากกาคุณไม่ได้เหรอ ฮะ จริง อ๋อยิ้มไหลหน่อย เซ็นเสร็จแล้วเอาไปสิ
เขาเซ็นจริงด้วย
ยินดีด้วยนะผบ.ซ่งคุณเป็นอิสระแล้ว
เธอไม่มีรายได้ เธอไม่มีที่พัก ไว้เธอได้งานที่ห้างสรรพสินค้าแน่นอนแล้ว ฉันค่อยยื่นหนังสือขอหย่าให้เบื้องบน
ผู้ชายคนนี้ดูหน้าเย็นชาไม่ไหวคิดไม่ถึงว่าจะมีความรับผิดชอบขนาดนี้
หน้าเธอเป็นอะไร โดนไหม้จนดำเหรอ
พี่ชายอย่าแช่งฉันแบบนี้ได้ไหมนี่เรียกว่าการมาสก์หน้าทำให้ขาวขึ้นได้
มาสก์หน้าเหรอ
คุณไม่เข้าใจเลยสิต่อไปฉันจะใช้สิ่งนี้หาเงินก้อนโตยังไงล่ะฮะ รอดูสัก เฮ้ย
นี่ทำอะไร
ปูที่นอนไง ตอนนี้เราอยู่ในช่วงไตร่ตรองการหย่ารักษาระยะห่างไว้จะดีกว่านะ
เธอเป็นผู้หญิง นอนบนเตียงเธอ
อย่านะฉันไม่อยากถูกคนบางคนเข้าใจผิดว่าลุ่มหลงทางเพศแอบคิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณหรอกนะนอนข้างล่างก็ดีออก นอนละ นี่ คุณทำอะไร
ฉันเป็นทหารจะให้ประชาชนลำบากไม่ได้ เธอก็เหมือนกัน นอนบนเตียง
หืมผบ.ซ่ง คุณไม่กลัวว่าดึกๆฉันจะกลิ้งลงจากเตียงทำอะไรคุณเหรอ ฮะ ไม่ห่มผ้าเหรอ คุณไม่กลัวว่าฉันจะหื่นขึ้นมาแล้วถอดเสื้อคุณเหรอ ชุดเต็มด้วยถอดยากแน่ อืม อะ นอนห่มผ้าเถอะ ฝันดีนะผบ.ซ่ง
เขาดีขึ้นแล้วจริงเหรอ เธอคือ
เป็นยังไง ฉันทำเองเลยนะ สวยหรือเปล่า
เธอคือเย่ฉิง
คุณนอนจนโง่ไปแล้วหรือไง จำฉันไม่ได้เหรอ
เธอแต่งตัวแบบนี้เหมือนพนักงานขายที่ห้างสรรพสินค้าจริง
แค่ไม่มีเครื่องสำอาง หน้าดำไปนิดนึง อย่างน้อยก็ทำให้หน้าฉันสวยน้อยลงครึ่งนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ไว้ฉันทำงานที่ห้าง ก็คือเวลาที่จะได้แสดงความสามารถเต็มที่แล้วผบ.ซ่ง วันนี้ฉันจะไปสัมภาษณ์ คุณไปกับฉันไหม
ๆ ฉันไม่ว่าง เธอไปเอง
อ่ะ เย็นชามาก ไม่ไปก็ไม่ไป ดีมาก ครั้งนี้แหละ เริ่มจากห้างสรรพสินค้าในยุค 80 สร้างอาณาจักรความงามเป็นของตัวเอง แค่คิดก็รวยแล้ว
เอ๊ะผบ.วันนี้เย่ฉิงไปที่ห้างไม่ใช่เหรอ คุณไม่ไปดูหน่อยเหรอ ถ้าเขามีงานทำคุณก็จะได้สลัดภาระทิ้ง เป็นเรื่องดี คุณไม่ไปจริงเหรอ
ไปดูหน่อย
ผบ.ไป รับสมัครงานครั้งนี้คนที่มาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ยินดี
ยินดี
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับสู่
ต้อนรับสู่ห้าง
สู่ห้างช้าง
ห้างฉาง
ช้างหง
หง
หง
ผอ.สวี งานรับสมัครงานครั้งนี้มีเงื่อนไข 3 ข้อ ข้อแรกต้องสูง 165 เซนติเมตรขึ้นไป ข้อ 2 ภาษากลางได้มาตรฐาน ข้อ 3 รูปลักษณ์และบุคลิกดี ทุกคนตรงกับเงื่อนไขค่ะ
มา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 พวกเธอมาดูสิ มีใครใช้อันนี้เป็นบ้าง
ครีมรองพื้นคืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ใช่ครีมทาหน้าหรือเปล่าคะ เอาไว้ทาเช้าเย็นแบบนั้นนะคะ
เจ้าสิ่งนี้คือรองพื้น ฉันว่านะ น่าจะทาใต้ฝ่าเท้าหรือเปล่า
<laughs> เธอแน่ใจเหรอ
เฮ้ย เหลวไหล ไปเซียวเหลียน นี่คือคนเก่งที่เธอรับมาเหรอ ฉันว่าเป็นพวกโง่เง่าที่ควรเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์มากกว่า ครีมรองพื้นนี่เป็นสินค้ามาใหม่ เบื้องบนสั่งมาให้พยายามขายเต็มที่ ตอนนี้เมืองหัวอันไม่มีใครใช้เป็นสักคน จะขายยังไง บอกมาสิ จะขายยังไง
ครีมรองพื้นนี้ฉันขายได้
นี่ใครกัน
สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นพนักงานขายค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นพนักงานขายค่ะ
เย่ฉิงเธอกล้ามากจริงๆด้วย
นี่ใครกันน่ะ หน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้ ยังอยากเป็นพนักงานขายอีก
ไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนตลกสิ้นดี
ความสามารถก็คือความมั่นใจของฉัน ขายของเป็นอาชีพเก่าของฉัน ฉันไม่ได้โม้นะ พวกเธอทุกคนรวมกัน ยังเทียบนิ้วฉันนิ้วเดียวไม่ได้เลย
อวดดีจริงๆเลย พวกเราจะสู้คนขี้เหร่อย่างเธอไม่ได้เหรอ
ส่องกระจกหรือยัง
ไปเซียวเหลียน นี่เกิดอะไรขึ้น ต่อให้พวกเราขาดคน ก็ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหนจะเข้ามาได้หมด
ผอ.สวีอย่าเพิ่งรีบร้อนถึงฉันจะรับเขาเข้ามาแต่ไม่ได้ให้มาเป็นพนักงานขาย เย่ฉิงฉันให้เธอมาทำงานในห้างของเราก็จริงแต่ว่าสภาพอย่างเธอเป็นได้แค่คนทำความสะอาดเท่านั้นแหละ <laughs> อุ๊ยนี่
เอาไปทำเอง
แบบนี้เหรอ คุณป้า แม่ บ้าน ความสะอาดของที่นี่ต้องมอบให้เธอแล้ว
นี่ คนทำความสะอาดก็คือคนทำความสะอาด อย่าให้เสียเวลา ตอนนี้ครีมรองพื้นต่างหากที่สำคัญ จัดการเรื่องการขายไม่ได้ พวกเธอก็ต้องออกทั้งหมด
อุ๊ยผอ.สวีอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะครีมรองพื้นนี้ก็มีคู่มือการใช้ดูสิคะ
ผอ.สวี ขอแค่คุณรับฉันไว้ ฉันกล้ารับรอง ครีมรองพื้นนี้น่ะ ฉันทำให้คนทั้งเมืองแย่งกันซื้อได้
น้อยๆหน่อย หน้าเธอน่ะ
คนสวยพูดไม่หยุดเลย
แห้งจนจะเป็นผ้าขี้ริ้วอยู่แล้ว ขนาดครีมบำรุงยังไม่เคยใช้เลยมั้ง ยังคิดจะขายครีมรองพื้น ตลกจริงๆ
ทั้งเมืองแย่งกันซื้อ
อ๋อ สวยหมวยฟันเหลือง
ฉันเป็นพนักงานขายที่สหกรณ์มา5 ปี เป็นพนักงานดีเด่นทุกปี แม้แต่ฉันยังไม่กล้าคุยโวขนาดนี้เลย เย่ฉิง ที่นี่คือห้างสรรพสินค้า ไม่ใช่ที่ให้เธอมาคุยโวนะ
ผอ.สวี ครีมรองพื้นนี่เป็นครีมไข่มุกที่พัฒนาขึ้น ใช้กับหน้าช่วยปกปิดติดทนนาน ต้องขายดีแน่นอน
พูดเหมือนในคู่มือไม่มีผิดเพี้ยนเลย
ก็แค่สาวชาวบ้านจะไปรู้อะไรก็คงแค่โชคดีเดาถูกนั่นแหละครีมรองพื้นโบตันเนี่ยฉันขายเองได้
บอกกันดีๆก็ได้ทำไมต้องผลัก
ผบ.ครับ ต้องไปช่วยไหมครับ
ไม่ต้อง ดูไปก่อน
ผอไป คุณดูมั่นใจมากเลยนะ งั้นคุณกล้า PK ขายของกับฉันไหม
พี่ผีอะไรของเธอเคยอะไร
ก็คือประลองกัน พวกเราจะขายครีมรองพื้นโบตัน ดูว่าใครขายได้เยอะก็จะถือว่าชนะ คุณ กล้าแข่งกับฉันไหมล่ะ
แข่งกับเธอแล้วฉันจะได้อะไรไม่ทราบ
ถ้าฉันแพ้ ก็จะหย่ากับซ่งฉีเหนียน
ฮะ
ถ้าคุณแพ้ก็เอาตำแหน่งผอ.มาให้ฉันทำ เป็นยังไง
นี่เอาฉันเป็นรางวัลเหรอเข้าใจกล้าเหลือเกินนะ
<laughs> เป็นแค่คนทำความสะอาด อยากจะมาเป็นผอ.ชักเอาใหญ่จริงๆ
ผอ.ไปของเราเป็นพนักงานขายมือทองของห้างสรรพสินค้า เธอ แม้แต่ถือรองเท้าให้เขายังไม่คู่ควร
อยากเดิมพันกับฉันได้สิงั้นวันนี้ฉันจะให้เธอแพ้ทั้งกายและใจ
ได้ผอ.สวี ถ้าอยากให้สินค้าขายดี พวกเราก็ต้องดูว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไง ฉันสามารถขอครีมรองพื้นโบตันมาเป็นสินค้าทดลองได้ไหมคะ
เธอเดิมพันกับผอ.ไป ฉันยังต้องให้เธอเอาครีมรองพื้นไปใช้ฟรีอีก
ใช่ไงคะ หน้าของฉันเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด
เหลวไหลครีมรองพื้นตลับนี้หนึ่งตลับขายตั้ง50 หยวน
งกด้วย
เธอเปิดตลับ แล้วจะขายออกได้ยังไง
50 หยวน คุณพระ เงินเดือนเดือนหนึ่งของฉันได้แค่80 หยวนเอง
เย่ฉิงบอกว่าเดิมพันอะไรนั่นฉันว่าเขาคงอยากฉวยโอกาสเอาครีมรองพื้นไปฟรีๆ
อะเย่ฉิงปกติเธอจะเอาเปรียบคนในหมู่บ้านก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ขนาดครีมรองพื้นก็จะมาหลอกเอาไป อยากใช้เหรอได้ลดราคาให้เธอแล้วกันขายให้เธอ40หยวนเอาเงินมาสิ
ได้ แย่แล้ว ภรรยาผู้บังคับกองร้อยอย่างฉันไม่มีอะไรเลย กระเป๋าตังค์ว่างเปล่า
อะไรนะตลับแค่นี้50หยวนเลยเหรอผบเย่ฉิงคนนี้เป็นพวกล้างผลาญจริงๆ
ยังไม่เคยเห็นเขาจริงจังแบบนี้มาก่อนเลย
ผบ ผบ
เฮ้ยนายนี่พูดมากจริง
<laughs> เป็นแค่คนทำความสะอาด แค่ครีมขี้ผึ้งยังไม่มีปัญญาใช้ จะเอาเงินไหนมาซื้อครีมรองพื้น ทั้งจนทั้งชอบยกตน น่าอายจริงๆ
นั่นสิ50 หยวน เกรงว่าจะพอให้เธออยู่ได้ทั้งเดือนแล้วมั้ง
คนจนที่ครีมรองพื้นตลับเดียวก็ยังไม่มีปัญญาซื้อใช้กล้ามาเดิมพันกับฉัน <laughs> แล้วปภไล่หลัดออกไป
เอ๊ะนี่อย่า
เดี๋ยวก่อน ก็แค่ครีมรองพื้นเองนี่ ผมซื้อให้เขาเอง
ไหนคุณบอกว่าไม่มาไง
ฉันกลัวเธอก่อเรื่อง
ฉันไม่ได้ชอบก่อเรื่องสักหน่อย
ผบ.ซ่ง คุณมาได้ยังไงคะคุณกับเย่ฉิงนี่
ฮะคือ
เย่ฉิงเป็นภรรยาผม ผมได้ยินว่าเขามาสมัครงาน ก็เลยมาดูหน่อย
อย่าเมื่อวานนี้ไง
ฮะ สาวบ้านนอกผิวดำเป็นถ่านเนี่ย เป็นภรรยาผบ.ซ่งงั้นเหรอ
ต้องโชคดีขนาดไหนกันถึงได้แต่งงานกับผบ.ซ่ง
พี่ฉีเหนียนฉันอุตส่าห์หางานให้เย่ฉิงแต่ว่าเขาเลือกอยู่นั่นไม่ถูกใจสักอย่างตอนนี้ยังคิดจะหลอกเอาครีมรองพื้นตลับนี้ไปอีก
ครีมรองพื้นตลับนี้ผมซื้อเอง
ผอ.สวี ตอนนี้ฉันใช้ครีมรองพื้นตลับนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม
ผบ.ซ่งขอบคุณที่คุณใจกว้างช่วยฉันนะ ไปเสี่ยวเหลียน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเรามาแข่งกันว่าใครจะขายได้เยอะกว่ากัน งัดความสามารถมาคุยกัน
ฉีเนียนทำไมคุณถึงช่วยเขาอะ
เขาเป็นภรรยาฉัน ทำไมจะช่วยไม่ได้
ย้ำเข้าไป ทุกท่านทุกท่าน เงี่ยหูขึ้นมาฟัง ห้างสรรพสินค้ามีสินค้าใหม่ เดินมาข้างหน้า อย่าถอยหลัง มารู้จักสินค้าไม่คิดเงิน ซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไร มีเรื่องครื้นเครงต้องมารวมตัวกัน
นี่พวกคุณจะมีสินค้าอะไรมาใหม่เหรอ
ครีมรองพื้นโบตันจะมอบช่วงเวลาแห่งวัยเยาว์ให้คุณ
อุ๊ย ครีมรองพื้นคืออะไรเหรอถึงมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้
ทุกคนดูนะ
อืม
หน้าของฉันทั้งดำทั้งไม่สดใสใช่ไหม
เห็นแล้ว
ขอเวลาฉัน5 นาที ครีมรองพื้นโบตันจะมอบปาฏิหาริย์ให้ทุกคน
ผอ.ไปหล่อนจะแต่งหน้าก่อนขายของเจ้าเล่ห์เพทุบายจริงๆ
ไปเอาเครื่องสำอางที่เพิ่งเข้าออกมาให้หมดแข่งแต่งหน้าฉันจะสู้หญิงบ้านนอกไม่ได้เลยหรือไงไป
ผบ.ซ่งคนรักของคุณฝีปากใช้ได้แต่ในส่วนของหน้าตาด้อยไปนิดจริงๆ
พอสวี บางทีความสามารถก็สำคัญกว่าหน้าตา
ตอนนี้ขอเชิญผอ.ไปเผยโฉมครีมรองพื้นโบตันให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
ดูแบบนี้แล้วครีมรองพื้นโบตันนี่ผลลัพธ์ไม่เลวจริงๆ
ผอ.ไปคุณสวยเหมือนบัวเพิ่งพ้นน้ำเลยค่ะถ้าฉันหน้าเหมือนคุณฝันอยู่ยังต้องยิ้มจนตื่นเลย
ไม่ต่างอะไรกับดาราสาวในโปสเตอร์เลย
เย่ฉิงเตรียมตัวแพ้ได้เลย
ถ้าห้างสรรพสินค้าไม่รับเธอเดี๋ยวฉันหางานใหม่ให้
ไม่ต้อง ถ้าคุณว่างไม่มีอะไรทำช่วยฉันหาของอย่างหนึ่งสิ
อะไร
วิทยุ
ครีมรองพื้นโบตันเป็นสินค้าใหม่ของห้างฉางหงกล่องละ50หยวนทุกคนเลือกซื้อได้เลย
50 หยวนเหรอแพงเกินไปหรือเปล่าปล้นกันชัดๆเลย
50 หยวนเลย ซื้อไม่สบายแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
นั่นสิอีกอย่างของแบบนี้ปกติทาบนหน้าจะออกไปนอกบ้านได้เหรออย่างกับปีศาจจิ้งจอกเลย
แพงไปอ่ะ
อย่าซื้อเลยเนาะ ไปเถอะ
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 ทุกคนรอเดี๋ยว
อ้าวอะไรอ่ะฮะ
ฮะ อุ๊ยตายแล้วดูสิดูนั่น
เฮ้ย โหมีอะไรต่อ
ตะลึง
จริงดิ
โอ้
โอ้
มหัศจรรย์มาก
อะไรเนี่ย
มหัศจรรย์จริงๆ
โอ้
เขาใช่คนทำความสะอาดเมื่อกี้อยู่หรือเปล่า
เป็นไปได้ไงอ่ะ
นี่ จะเป็นไปได้ยังไงอะ
นี่คือเด็กตัวดำคนเมื่อกี้นี่เหมือนเขากำลังส่องแสงอยู่เลย
มหัศจรรย์จริงๆ
นี่ก็สวยเกินไปมั้ง พอเขาใช้ครีมรองพื้นทำไมต่างกับผอ.ไปขนาดนั้นล่ะ
ฉันดูแล้วยังอยากได้เลย
หุบปาก
ฤดูร้อนฤดูร้อนค่อยๆผ่านพ้นไปตากแดดจนผิวดำครีมรองพื้นครีมรองพื้นทำให้คุณสวยขึ้นซ่อนรอยดำซิวฝ้ากระได้ในเสี้ยววิผลลัพธ์มหัศจรรย์คุณขวดหนึ่งฉันขวดหนึ่งสวยกว่าเจ็ดนางฟ้า <laughs> หลงคีย์หน่อยนะแต่ตั้งใจมาก
ผบ.ซ่งวิธีการขายของเย่ฉิงฉันไม่เคยเห็นจริงๆ
<laughs>
คุณคะเจ้านี่มันก็ดีอยู่หรอกแต่ตลับละ50ก็แพงเกินไปนะคะ
เฮ้ยความสวยคือความถูกใจถูกใจก็ต้องคว้ามาวันนี้ครีมรองพื้นโบตันวางขายครั้งแรก1คน1ตลับแค่50หยวน2คนซื้อด้วยกันจ่ายแค่45 3คนซื้อด้วยกันจ่ายแค่40หยวน4คนซื้อด้วยกันจ่ายแค่30หยวนซื้อได้ก็เท่ากับได้ข้าวสารไป10กิโลคุ้มหรือเปล่า
คุ้ม
คุ้ม
คุ้มสุดๆเลย
คุ้มมากค่ะ
ลืมตัว
<laughs> รวมตัวกันได้ก็คือกำไรวันนี้ครีมรองพื้นโบตันวางขายครั้งแรกจำกัด100ชิ้นขายหมดแล้วหยุดขายมา3 2 1ปักตะกร้า อ๋อไม่สิไม่มีตะกร้า <laughs> เอาของมา
ฉันจะซื้อฉันจะซื้อหนึ่งตลับเมื่อได้ข้าวสาร10 โลเรามาซื้อด้วยกันค่ะ
เอาสิเอาสิซื้อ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 
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหมด
มาขอด้วยขอด้วยขอด้วย
โอ้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เฮ้ยมา
ด้วย
อย่าแย่ง
บอก
อยาก
สิ
ไปฝาก
ได้
อยาก
แฟน
เอาไปหมดแล้ว
สวย
ไปเซียวเลียนฉันขายได้ทั้งหมด100ชิ้นแต่เหมือนว่าเธอจะขายไปแค่ชิ้นเดียวเองแถมเป็นชิ้นที่ฉันให้ซ่งฉีเหนียนไปซื้ออีกน่าสงสารจริงๆ
เย่ฉิงอย่าได้ใจไปหน่อยเลยราคาเต็มตลับละ50เธอขาย30ต่อให้เธอขายได้100 ชิ้นก็ต้องชดเชย 2,000 หยวนอยู่ดี
ให้ฉันชดใช้เงินไปเสี่ยวเหลียนสมองเธอมีปัญหาแล้วมั้ง
ผอ.สุยตลับละ30 หยวน เย่ฉิงกำลังทำลายตลาดต้องให้เขาชดใช้นะ
ผอ.สุยครีมรองพื้นโบตันตลับละ30ได้กำไรน้อยก็จริงแต่ถ้าบอกต่อกันปากต่อปาก1บอก10 10บอก100ไม่อยากดังยังยากเลย
พอสุย วันนี้ถ้าไม่มีเย่ฉิงคงขายไม่ออก100 ชิ้น
เย่ฉิง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้างสรรพสินค้า พวกเราขาดคนเก่งๆแบบเธอนี่แหละ
<laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ไปเสี่ยวเหลียน เธอคงไม่ลืมที่เราเดิมพันไว้หรอกนะ ในเมื่อเธอแพ้แล้ว ตำแหน่งผอ.นี่ควรยกให้ฉันใช่ไหม
ฉีเหนียน ถ้าไม่ใช่เพราะฉันแนะนำให้เย่ฉิงมาเข้าสัมภาษณ์ที่นี่เขาจะมาได้ยังไง
หืม อ้อนผู้อีก
ตอนนี้เขา
เฮ้ย
กลับถีบหัวส่งฉัน
สำออยด้วย
ถ้าคุณไม่จัดการเขาต่อไปใครจะกล้าช่วยเขาอีก
โน้น้ำตาไม่ไหล
คนละเรื่องกัน เมื่อกี้เธอรับปากเดิมพันกับเย่ฉิงเอง เธอควรไปขอร้องเขานู่นไม่ใช่ฉัน
ตาหมอนี่ไม่ลำเอียงแล้ว ถือว่าไม่เลวเลย
<laughs> เย่ฉิง รองผอ.ไปก็เป็นพนักงานเก่าแก่ของห้าง เธอไม่ถือสาเขาได้ไหม
ก็ได้ ในเมื่อผอ.สวีขอร้อง ฉันจะไม่ไว้หน้าก็ไม่ได้ แต่ว่านะ คนบางคนไม่คู่ควรกับตำแหน่ง สักวันก็ต้องล้มไม่เป็นท่า
อ๋อเย่ฉิงอันนี้คือสินค้าใหม่ที่เพิ่งมาถึง เธอเอากลับไปศึกษาดู วันมะรืนจะเป็นงานลดราคาสินค้าใหม่ของห้าง ฉันคาดหวังกับเธอนะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงค่ะผอ.สวี งานลดราคาเป็นงานถนัดของฉัน ฉันรับรองว่าจะทำให้ครีมรองพื้นดังเป็นพลุแตก เก่งปะ
เย่ฉิง กล้าชิงดีชิงเด่นกับฉัน งานลดราคา ฉันจะทำให้เธออับอายขายหน้า
ผบ.ซ่ง วันนี้ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ50 หยวนที่คุณให้ยืม ฉันจะคืนให้แน่นอน
ไม่ต้องหรอก ครีมรองพื้นตลับนั้นถือว่าฉันให้เธอแล้วกัน ขึ้นรถเธอกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมเหรอ
ทำไมฉันถึงใจเต้นแรงขนาดนี้
เธอทาอะไรที่ปากฉัน